ปีชง ไม่ น่ากลัว เท่าไรไร้บุญ
ไร้บุญ
บุญ เท่านั้น ที่เป็น กำลัง ให้ รอด ภัย ต่างๆได้ บุญจึง สำคัญ บุญ ที่ทำ ถ้าหนึ่ง เป็น นานา ที่ ดี เป็น อริยบุญอริยบุคคลอริยบุคคลก็จะ สูง สอง บุญที่ทำ กับ
บรรพชน
บรรพชน
ไม่ใช่
มนุษย์
มหา
มหาชน ก็ จะ มาก ดังนี้ แล้ว จึง เลือกทำเอาแต่ถ้าไม่มี ข้าก็จะ บอกว่า ทำ ไป เถอะ บุญ ไม่มี หาย ไม่ สูญ เปล่า มี กำลัง แน่นอน ขอเจริญพร
สาธุ
วงกลับแล้วครับ
ผมกลับแล้วครับ วันนี้อากงไต่เสี่ยตอนนี้กำลังถอนทรงแล้วครับ สาธุสาธุสาธุ
มน มน แล้ว
หนาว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 